สวัสดีครับ อยู่กับผมรถนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับ Arbitrum Odyssey ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 21 มิถุนาซึ่งตรงกับเวลาไทยก็คือเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ โดยล่าสุดข่าวสารที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ คือเป็นเรื่องที่ตัวโปรเจกต์ที่ได้รับเลือกได้เข้าร่วมกับ Bridge Week นั้นหรือก็คือ Hop Protocol วันนี้ได้มีการประกาศเกี่ยวกับการแจกเป็น Special Gift หรือก็คือเป็นรางวัลที่หากว่าเพื่อนๆมาใช้งานตัว Hop Protocol ในการ Bridge ตัว ETH นะครับไปที่ Arbitrum Network นั้นเพื่อนๆก็จะได้รับเป็น NFT ของ Smol Brain NFT นะครับพิเศษแยกต่างหากจากที่ Arbitrum แจก ซึ่งเจ้าตัว Smol Brain NFT เนี้ยนะครับความพิเศษของมันก็คือว่ามันเป็นหนึ่งใน NFT นะครับที่ เขาเรียกว่าเป็น founder co-founder ของ ตัว Arbitrum นะครับ มักที่จะใช้ตั้งเป็นรูป profile picture นะครับ และนี่เราก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ มันก็อาจจะมีมูลค่านะครับ ซึ่งรายละเอียดของ Smol Brain NFT นั้นนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของตัวเนี่ยฮะเป็น NFT ที่เป็นรูปลิงใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีสมองนะฮะเนี่ยฮะ ที่ใหญ่ออกมานะฮะ มันเป็นลักษณะของ Dynamic Profile Picture นะครับ ก็ รายละเอียดของราคา Smol Brain นั้น ตอนนี้ก็อยู่ที่นะฮะ 1,975 นะครับ floor price ของมัน ซึ่งเหรียญที่ใช้ในการซื้อในที่นี้จะเป็นเหรียญ Magic นะฮะ ในส่วนของ Magic นั้นโอเค ตรงนี้เขาก็จะมีการ convert เป็น ETH ด้วยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 0.54 ETH นะครับ Ethereum วันนี้ก็ประมาณ 1,000 ดอลลาร์เนาะก็คือนั่นแหละประมาณเกือบ 500 เกือบ 600 ดอลลาร์นะครับ ต่อ 1 ตัว โอเค ซึ่งตัวที่เขาแจกดูแล้วน่าจะเป็นตัวพิเศษด้วยนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นราคาของเหรียญ Magic นะฮะเพื่อนๆ เหรียญ Magic วันนี้ก็จะอยู่ที่ 0.31 ดอลลาร์นะฮะ โอเคครับ 1 แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่มีการประกาศนะครับแจกเป็น reward แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนั่นก็คือตัวที่ชื่อว่า ReFi Protocol นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับเขาได้บอกว่าเขาจะเสนอ reward ให้กับใครที่มาใช้ bridge ผ่านเขาซึ่ง ReFi Protocol เนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนเป็น DEX Aggregator นะฮะก็คือเป็นตัวรวบรวมนะครับ ตัวของพวก bridge ต่างๆ แล้วก็หา Base rate อะไรประมาณนั้นนะครับ ในการ bridge ซึ่งตรงนี้ครับก็ต้องขอบคุณ Twitter ที่ชื่อว่าคุณ Crypto Snooper นะครับ คุณ Crypto Snooper ได้อธิบายว่าเป็นเสมือนเป็นกลยุทธ์นะครับ ในการที่เหมือนเราจะสามารถได้ 2 ต่อก็คือเรามาใช้ตัว LiFi Protocol ในการ bridge นะฮะซึ่งก็จะได้ reward ในส่วนของ LiFi Protocol ที่ให้เพิ่มเติมมาจาก Arbitrum ใช่ไหมครับ แล้วก็ผ่านตัว Hop Protocol ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูในหน้าการใช้งานนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของตัว LiFi Protocol Bridge นะครับ นี่เขาก็บอกว่าเขาเป็น Bridge and DEX Aggregation นะฮะ ซึ่งมีอยู่ 9 Bridge แล้วก็ 15 Chain and All DEX ซึ่งการ Bridge ในที่นี้ผมจะลองเป็นตัว Arbitrum นะฮะ แล้วแน่นอนสิ่งที่ผมจะต้อง Bridge ไปนั่นก็ต้องเป็น ETH ถูกต้องไหมฮะ เพื่อที่จะให้เข้าเกณฑ์หรือ criteria ในการเข้าร่วม Odyssey รอบนี้ แล้วเรามาที่ Advanced Option ครับ ในส่วนของ Bridge เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ก็ให้เราเหลือแค่ตัว Hop นะครับ โอเค ส่วนของ Exchange ตรงนี้ก็ปิดไปก็ได้ครับเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าในตอนที่เขา พยายามหา Base Rate เขาจะได้ไป detect เจอกับแค่ตัว Hop Protocol เท่านี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานตัว LiFi Protocol ประกอบกับเป็นการใช้งาน Hop Protocol ไปในตัวนะครับ ก็คือเป็นการทำครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ได้ 2 ต่อนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะ มาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ